ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราวัน วันนี้เรามาดูวิธีปรับ ปรับไฟนะครับไฟหน้ารถยนต์นะครับเป็น ตัวนี้เป็นของโตโยต้านะครับไฟหน้านะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาเรื่องระบบไฟหน้าครับอาจจะเป็นไปเปลี่ยนโคมไฟมาใหม่หรือแบบไปซื้อรถมือสองมาแล้วเออระบบไฟมันมันไม่ไม่ถูกใจแล้วครับอาจจะเป็น เออไฟไฟมันต่ำไปมันชี้ลงดินเกินไปหรือมันแหงนเกินไป เรามาดูนะครับวิธีปรับนะครับมันจะมีเออเดี๋ยวไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นี่ครับย้อนแสงไหม พยายามจะส่องให้ดูให้เห็น อ่าตรงนี้ครับตรงนี้ครับอ่า โอ้ยมองเห็นไหมเนี่ย มันจะมีหัวน็อตเอ่อนี่ครับตัวนี้อยู่ครับมองเห็นไหม ไปก้มดูนะครับจะมีหัวน็อตยึดอยู่นะครับนี่ครับ ก็สามารถปรับได้นะครับอ่า เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาน็อตแหย่เข้าไปดู มันมองไม่เห็นแล้วนะ ใช้ประแจตัวเล็กๆหน่อยครับอาจจะเป็นเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับตัวนี้ครับหมุนเข้าหมุนออกนะครับ อืม พอดีมันมองมองยากนะ อ่ะ ตัวนี้ครับโคมไฟรถยนต์ ก็จะมีตัวปรับระยะ ไฟอยู่ครับ พอดีมันมืดนะมองไม่เห็นนะอ่ะพยายามจะซูมให้เห็นแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับ อ่าซูมให้เห็นแล้วนี่ครับตัวนี้เลย อ่าตัวนี้นะหัวน็อตยื่นออกมานี่ครับเห็นไหมครับอ่า เราก็หมุนเข้านะถ้าหมุนเข้าเหมือนเหมือนหมุนเหมือนหมุนน็อตเข้านะครับหมุนน็อตเข้าไฟมันจะกดลงครับมันจะต่ำลง อ่าแต่ถ้าใครอยากให้ไฟมันแหงนขึ้นก็ คลายน็อตออกนะครับคลายน็อตออกนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกาไฟมันก็จะแหงนขึ้นครับแนะนำให้ปรับตอนกลางคืนครับเพราะว่าเราจะได้มองเห็นเพราะว่ากลางวันเราไม่เห็นแสงสว่างครับโอเคครับเป็นแนวทางเอามาบอกชี้กล่าวกันเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่รู้หรือคนที่เคยปรับจูนมาแล้วก็ก็แล้วไป โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับสามารถปรับเองได้นะครับ อ่า